สวัสดีค่ะเพื่อนจ๋า เมนูวันนี้เราจะผัดไข่ใส่วุ้นเส้น ผัดวุ้นเส้นใส่ไข่ใส่หน่อไม้เพื่อนจ๋า โอเค วันนี้เมนูนี้เด้อเพื่อนจ๋า วันนี้เราจะกินเมนูแบบอาหารไทยค่ะเพื่อน งดส้มตำหนึ่งวันจ้า ไปทำกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนจ๋า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางฟ้าพาแซ่บนะคะเพื่อนจ๋า เมนูวันนี้เพื่อนจ๋า วันเนี้ยงดส้มตำหนึ่งวันเพื่อนจ๋า วันนี้กินเมนูไทยๆ เด้อ ผัดวุ้น โอ้ยเฮีย ผัด โอ้ยหกแล้วอะ ผัดวุ้นเส้น ผัด โอ้ย วุ้นเส้นผัดไข่เพื่อน วุ้นเส้นผัดไข่เพื่อนจ๋า วันนี้เป็นเมนูที่แบบง่ายง่ายเพื่อนจ๋า ข้างล่างมีข้าวด้วยเพื่อน นี่ขอเมนูง่ายๆ วันนี้ แซ่บๆ เหมือนกันเพื่อน มา คำแรกจ้า โอ้โห ง่ายเกิน แซ่บ นัวลึก นัวลึกจ้า เรื่องของเรื่อง เจ็บกระเพาะเพื่อนจ๋า ก็เลยงดส้มตำหนึ่งวัน เจ็บท้องไหม เจ็บท้อง เจ็บกระเพาะ ท้องว่าง กินเผ็ด ก็เลยเจ็บท้อง อร่อย ทำเอง เมนูง่ายๆ ข้าวอยู่ข้างล่าง วาย วุ้นเส้นผัดไข่ ใส่หน่อไม้ คล้ายอาหารเหนือเพื่อน ชอบกินอาหารเหนือ มันจะมีเมนูหนึ่งอะ เมนูอาหารเหนือ ผัดแบบนี้แหละ แซ่บ บีบมะนาวใส่ด้วย เปรี้ยว ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอีกแล้วจ้า หน่อไม้สด ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยง แซ่บ ข้าวเหลือ ตักข้าวนิดเดียวเอง เห็นไหม ใครมา หืม กุ๊กไก่เหรอ น้ำหมอ กุ๊กไก่เหรอ เพื่อนจ๋า <coughs> อิ่มแล้วจ้ะเพื่อน โอเค เป็นเมนูอาหาร เป็นเมนูที่ง่ายมากวันนี้เพื่อนจ๋า ถนอมกระเพาะก่อนเด้อ เดี๋ยวกระเพาะเป็นโรคกระเพาะมันจะมีปัญหา โอเค แต่กินไม่สุภาพกินมันต้องขอโทษขออภัยเพื่อนด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเพื่อนนะคะเข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ และกดแชร์ และกดติดตามช่องนางฟ้าพาแซ่บด้วยเพื่อนจ๋า โอเค เจอกันคลิปหน้าด้วย สวัสดีค่ะ